ฉันจะบินโดยที่ไม่ต้องมีปีกฉันจะบินไรจะบินไปด้วยกัน ฉันจะบินไปในจินตนาการ ฉันจะบินไปก็อยากจะไปถึงสวรรค์
สวัสดีครับผมบอยปืนจีนครับวันนี้ผมมาพร้อมกับเจ้าตัว ปืนของเล่นชนิดหนึ่งไม่ใช่ปืนบีบีกันนะเป็นเป็นเหมือนกับปืนของเล่นที่มัน blowback ได้แล้วก็โพสต์ไปเมื่อหลายวันที่แล้วแล้วก็มีคนบอกว่าให้พี่บอยควรจะรีวิวนะครับเขาเขาบอกว่าถ้าไม่รีวิวถือเป็นการบูลลี่อ่ะจัดไปครับคุณขอผมจัดให้ เอ่อเรื่องมีอยู่ว่าเนี่ยตอนเนี้ยไอ้เจ้าตัวเนี่ยมันมันโผล่มาบนอินเทอร์เน็ตค่อนข้างเยอะมากครับตอนนี้ที่ที่ผมที่ผมมีอยู่ตอนนี้ผมมีอยู่สามสีนะครับสีม่วงสีฟ้าแล้วก็ น้องชานม <laughs> สีชมพูถามว่ามันมันเป็นยังไงเหรอเจ้าตัวนี้เนี่ยมันมันมันคล้ายๆกับเป็นตัวสำหรับฝึก dry fire มากกว่านะเวลายิงปุ๊บพอเหนี่ยวไกปุ๊บมัน blowback ได้ แล้วมัน blowback ได้ยังไงอ่ะทั้งทั้งที่ไม่ได้ใช้แก๊สนะไม่ได้ขึ้นลำยิงทีละนัดนะครับมาพูดถึงเจ้าตัวนี้ก่อนนะครับเจ้าตัวนี้มันเป็นยังไงมันทำอะไรได้บ้างเจ้าตัวนี้มันมันมีระบบ safety เหมือนใน บี บี gun ที่เราเล่นกันเลยคือถ้าคุณไม่ไม่ไม่กำหลังอ่อนนี่ตรงนี้หลังอ่อนมันนี่ ถ้าคุณไม่กำตรงนี้นะมันก็จะไม่ลั่นดูนะผมละเดี๋ยวให้ดูเห็นไหม มันจะติดนะครับอ่าจะมีหลังอ่อนแล้วก็จะมี safe นี่มี safe ด้วยนี่ตรงนี้นะครับถ้าเข้า safe ปุ๊บนะดันขึ้นไปปุ๊บนะสไลด์คุณก็จะขยับไม่ได้เพราะมัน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 ล็อกสไลด์คุณอยู่นะครับมันก็จะไม่ blowback แต่พอปลด safe นะแล้วกำหลังอ่อนนะครับแล้วลองเหนี่ยว เจ้าตัวนี้เป็นยังไง เป็นพลาสติกทั้งตัวนะครับระบบมันไม่มีอะไรมากเลยแต่อยากจะให้ดูอะไรนี่เดี๋ยวมาดูกันนะเอาหยิบไอ้ไอ้เจ้าสองตัวนี้เก็บก่อนนะดูกันเจ้าตัวนี้ใช้ทำอะไรได้บ้าง เอ่อลงสนามใช้เป็นปืนสำหรับ ยู เดส ได้ในสนามนะครับนะแบบลูกกระสุนหมดแล้วจับตัวนี้วิ่งออกไปว่า ยู เดส นะ เหนียวได้ด้วยโอเคไหม อ่าได้อารมณ์ blowback ได้นะแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ผมเห็นคือผมผมทำปืนให้พวกกองถ่ายค่อนข้างเยอะนะครับเขาก็ชอบไปถ่ายมิวสิกวิดีโอแบบเล็กๆวิ่งไปวิ่งมาบางทีเจ้าตัวเนี้ยสีมันอาจจะไม่ใช่นะแต่ถึงเวลาถ้าจะนั่นน่ะแล้วก็พ่นสีเงินลำกล้องนะพ่นสีดำ พ่นสีดำพ่นสีเงินเข้าไปนะไอ้จุดที่เขียนที่พ่นเป็นสีเงินนะครับมันก็ใช้เป็นปืนปืนสำหรับถ่ายได้นะครับสำหรับปืนพกซ่อนนะตัวเล็กๆนะครับนะขายได้เหนียวได้นะแถมแถมคุณไม่ต้องกลัวปัญหาเรื่องว่าใส่แก๊สแล้วมัน blowback อันนี้ก็ไม่ต้องใช้แก๊สนะเหนียวได้เลยนะคุณทำสีให้มันดูดีหน่อยนะครับแล้วมาดูกันว่ามันถอดยังไงอ่านิสัยผมเป็นพวกลูกช่างแกะนะจริงๆผมผมเป็นลูกตาชิดนะลูกตาชิดกับเจ๊หน่อย <laughs> เขาเขาเขาเป็นคนช่างแกะโอเคมามาดูกันนะครับแกะยังไงอ่ะเจ้าตัวนี้แกะเหมือนแกะเหมือนพวกบีบีกันเลยนะครับนะอ่าเจ้าตัวนี้ magazine ถอดไม่ได้นะ magazine จะถอดไม่ได้มันเป็นเป็นพลาสติกมาเดี๋ยวจะให้ดูระบบข้างในมันนะครับ เลื่อนตัวนี้มา มาที่ติ่งติ่งนี้เหมือนเดิมเหมือนเดิมนะเดี๋ยวผมขอเล่นก่อนมองมองไม่ค่อยชัดเหมือนกัน เลื่อนมาที่ติ่งติ่งของมันปุ๊บอีกด้านหนึ่งเนี่ยเห็นเห็นเงินเงินนี้ไหมอันนี้ต้องใช้ไขควงกดธรรมดาถ้าเป็นถ้าเป็นน่าเราใช้ไอ้มือกดแล้วดึงได้เลยใช่ไหมแต่เจ้าตัวเนี้ยมันไม่มีติ่งไง เราใช้มือกดใช้ไขควงกดปุ๊บนะกดปุ๊บอ่าอีกข้างนึงให้มันตรงตรงร่องมันนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวแป๊บนึงผมมองไม่ค่อยชัดอ่าโอเคพอตรงร่องมันปุ๊บเห็นไหมมันก็จะหลุดออกมาอย่างนี้คุณก็สามารถดึงดึงออกมาได้นะ อย่างนี้นะครับเหมือนกันเลื่อนสไลด์ไปข้างหน้าปุ๊บ โอเคไหมเฮ้ยคล้ายๆนะคล้ายๆคือระบบมันคล้ายกันเดี๋ยวผมจะให้ดูอะไรต่อไปนะครับเจ้าตัวนี้ก็สปริงเจ้าตัวเนี้ยสำหรับใครแบบอยากฝึกถอดในเบื้องต้นกันเนี่ยราคาหลักสิบบาทนะหลักสิบบาทจริงๆหลักสิบไม่ถึงร้อยโอเคป่ะถอดสปริงออกดึงสปริงตรงนี้ออกปุ๊บนะแล้วก็กดใต้ลำเอ่อกดกดที่ช่องเอ่อช่องคัดปอกเนี่ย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 อย่างเงี้ยเนี่ยนะข้างขันข้างนี้ดิ ข้างนี้ปุ๊บใช่ไหมกดปุ๊บ มันก็จะลงมาปุ๊บอ่าแล้วก็สามารถดึงออกได้นะครับนะปึ๊บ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 ถามว่ามันทำอะไรได้บ้างนะมาดูกัน ระบบตรงเนี้ยจริงๆเราใส่หลอด แอล อี ดี ได้ส่วนหลอด แอล อี ดี ได้แล้วก็ตัวเนี้ยเราคว้านหน่อยข้างหลังมันมันตันไงมันใส่ลูกไม่ได้หรอกอันเนี้ยไม่ต้องกลัวว่าใครจะไปแปลงปืนจะเป็นไปไม่ได้พลาสติกทั้งตัวนะ คว้านตรงนี้ใส่หลอด แอล อี ดี ใส่ไอตัว ถ่านกระดุมเข้าไปทำสปริงตัวหนึ่งเด้งดึงเด้งดึงไงพอเวลาสไลด์มันอย่างนี้ใช่ไหมพอสไลด์มันกระแทกปุ๊บ สปริงมันก็ตีตีให้มันเด้งไปโดนไอตัวตัวแบตตรงนี้ให้ครบวงจรนะหลอดไฟก็ติดนะ ทำมาใส่หลอดไฟยิงขำๆได้นะยังยังไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าทำเหมือนกับพวก Spitfire Taser มันจะได้หรือเปล่านะยังไม่ลองนะอันนี้คือคือ guideline ให้ดูปุ๊บเห็นไหม คุณจะคุณจะกดไกลไม่ได้เพราะมันไปล็อกสไลด์อยู่เนี่ยระบบมันไม่มีอะไรอันนี้น่าสนใจเหมือนกันเนี่ยน่าน่าเอามาทำอะไรเล่นๆกันคืออย่างที่บอกอะคือเราเราอยากจะ เสนอแนวทางที่ว่ามันมันไปต่อได้มันไปทำอะไรต่อได้อย่างเงี้ยกองถ่ายแทนที่จะต้อง แหมไม่อยากจะพูดเลย เอ่อต้องเสียเงินเช่าคุณบอยปืนจีนกระบอกละสามร้อยห้าร้อยเข้าถ่ายฉากบางฉากอะไรสำหรับปืนสั้นนะนะที่ที่ให้เช่าอยู่อะ ปึ๊บคุณก็อย่างนี้ก็ได้บางทีไอ้ตัวนี้มันมันมันใช้สำหรับอ่าเป็นเหมือน mock up เป็นตัวสำหรับอ่าสายลับหรือว่าเป็นตัวพกซ่อนพ่นสีเป็นสีดำมันก็ได้แล้วราคาหลักสิบบาทโอเคไหม แม่ช่องทางทำมาหากินมามาประกอบกับกันนะครับระบบไม่มีอะไรอย่างที่บอกตรงเนี้ยเห็นไหมมันก็มีแค่เนี้ยเกี่ยวกับเจ้าตัวเจ้าตัวนี้ ไอ้เจ้าตัวตัวไกลมาที่เราปึ๊บไงเดี๋ยวเรากำก่อนปึ๊บนะ เห็นไหมมันก็จะเกี่ยวชิ้นนี้ปึ๊บสไลด์ถอยหลังพอสุดของมันปึ๊บมันก็เด้งกลับแค่ไม่มีอะไรเลย ระบบระบบเออเฮ้ยเออน่าสนใจถึงบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะเราเล่นบีบีกันอ่ะเราอย่าดมตดอ่ะเล่นแบบตดให้เขาดมบ้างโอเคป่ะมามาใส่กลับยังไงนี่อย่างนี้นี่ใส่อย่างนี้ตึ๊ด ไม่มีอะไรให้รีวิวก็เลยรีวิวนี้ก็ได้นี่นะนี่ใส่เข้าไปปุ๊บดันกลับปุ๊บแน่สปริงตรงนี้อืมจะ ยัดมันเข้าไป เดี๋ยวขอเร่งก่อนแสงอู้แสงไม่พอผมตาผมยังรับแสงไม่ค่อยดีตอนนี้นะ ปุ๊บใส่เข้าไปในร่องมันนะใส่เข้าไป ปุ๊บมันจะอยู่อย่างนี้นี่โอเคไหมอย่างนี้นะแล้วก็เสียบสไลด์กลับเข้าไปเหมือนเดิมมายังไงใส่อย่างนั้นนะอย่างน้อยก็ ขำๆอ่ะนะ ราคาไม่แพงหรอกไม่ไม่ถึงร้อยหรอกนั่นแหละขำๆนั่นแหละแล้วถึงเวลาก็จับ จับไอ้เจ้าอันนี้เสียบเข้าที่รูของมันนะอย่างนี้เสียบรูมัน แล้วก็ให้ให้ให้บากบากตรงเนี้ย เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่ง ให้บากตรงเนี้ยเห็นไหม ช่องดำๆเนี่ยให้มันตรงช่องมันแล้วก็เสียบกลับแค่นี้เองนะ สนุกสนุกขำๆนะจะใช้ ยู ดี เอส ก็ได้จะใช้ใครซนไปใส่วงจรเสียงก็ได้นะมันมีช่องช่องเหลือให้ใส่อยู่สามารถยัดได้นะโอเคไหมเนี่ยใส่เข้าไปละเห็นไหม ปึ๊บแขวนสไลด์ด้วยนะดันปึ๊บดันปึ๊บแขวนสไลด์ได้ ไอ้ตัวนี้ตัวนี้ไม่ได้ละเดี๋ยวด้วยอันนี้นี่ใหม่ๆนี่คือบางทีผมแกะผมซนแล้วแกะไปแกะมา เดี๋ยวนะนี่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  ปึ๊บ ได้การแขวนสไลด์ขึ้นมา นั่นนะแขวนสไลด์ได้ด้วยปุ่มแขวนสไลด์แชปโอเคป่ะโอเคนะครับคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับเผื่อว่าใครอยากรู้ว่าระบบมันเป็นยังไงมันทำอะไรได้บ้างนี่ไงผมบอกให้แล้วแล้วมี ไอ ดี เราจะรีวิวให้ดูอีกโอเคนะแค่นี้นะครับสวัสดีครับ